วันนี้นะครับผมลูกค้านำ iPhone 14 Pro Max นะครับมาติดฟิล์มไฮโดรเจลที่หน้าร้านนะครับผมทางร้านก็ทำความสะอาดเครื่องก่อนนะครับผมก่อนที่จะติดฟิล์มนะก็เช็ดทำความสะอาดออกก่อนเลย จากนั้นก็ทำการติดฟิล์มลงไปเลยนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นฟิล์มไฮโดรเจลด้านคุมขอบเจาะโลโก้นะครับผมตัวนี้จะช่วยป้องกันเคสกัดขอบป้องกันตัวเครื่องเป็นรอยนะครับผมซื้อ iPhone มาแพงก็ควรติดไว้ก่อนนะครับหรือว่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับผมไม่สามารถเดินทางมาติดที่หน้าร้านได้นะครับผมก็สามารถสั่งซื้อไปติดเองได้นะครับผมที่ร้านก็มีวิธีการติดให้อย่างละเอียดเลยนะดูคลิปแล้วติดเป็นแน่นอนสำหรับการติดฟิล์มไฮโดรเจลนะครับผมตอนนี้ก็สามารถติดได้ทุกรุ่นเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น iPhone รุ่นไหนก็สามารถติดได้นะครับผมถึง iPhone 15 Pro Max เลยนะ แต่ว่าส่วน iPad เนี่ยลูกค้าถามเข้ามาเยอะมากๆเลย ยังไม่มีนะครับผมตอนนี้มีเฉพาะ iPhone ก่อนนะ ลืมบอกไปเลยนะครับผมตัวนี้ของทางร้านนะก็จะเป็นแบบชิ้นเดียวกันเลยทั้งด้านหลังและด้านขอบนะ จะเป็นชิ้นเดียวกันไม่ได้แยกชิ้นนะครับเพราะว่าตัวที่เป็นแบบชิ้นเดียวกันอย่างเงี้ยจะทำให้ตัวฟิล์มเขาอะอยู่คงแล้วก็ติดได้ดีกว่า แบบที่เป็นแบบแยกนะครับผมสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อไปติดเองนะครับผมไม่ต้องกังวลเลยว่าต้องเข้าเครื่องบัฟหรือเปล่า เพราะว่าตัวนี้สั่งซื้อไปติดเองไม่ต้องเข้าเครื่องบัฟเลยนะทิ้งไว้ 3-4 ชั่วโมงคราบที่เกิดจากการรีดก็จะหายไปนะครับสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อหรือมาติดหน้าร้านสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ